เสร็จแล้วก็สวบเลยค่ะหิวค่ะวันหยุดนะคะเราไม่ได้ไปไหนจะอยู่บ้านทํางานบ้านเสร็จก็มาตาขนมกินกินนะคะถ้าใส่พริกแห้งมีความรู้สึกว่าจะเผ็ดกว่านี้ค่ะแต่ว่าวันนี้ก็คือเลือกใส่พริกอย่างเดียวค่ะก็เลยไม่เผ็ดแต่ก็อร่อยคือเก่าค่ะมิ้งก็ขอบคุณที่รับชมนะคะขอติค่ะสีสันก็จะแบบออกจะจืดๆแบบไม่ไม่ซี แดงเหมือนทุกครั้งนะคะทุกครั้งก็คือจะแบหบลดซามิไม่รู้ว่าคิดเหมือนกันหรือเปล่าแต่ความรู้สึกว่าถ้าหิวอะถ้าใส่พริกแห้งมีความรู้สึกว่าจะเผ็ดกว่านี้ค่ะแต่ว่าวันนี้ก็คือเลือกใส่พริกอย่างเดียวค่ะก็เลยไม่เผ็ดแต่ก็อร่อยคือเก่าค่ะไม่ไม่อยากกินเผ็ดอะมั้งวันนี้อารมณ์นึกไม่อยากกินเผ็ดค่ะก็เลยตาแบบไม่เผ็ดเท่ารัวก็ได้นะคะตํดรวมมิรก็ได้ค่ะก็จะมีหน่อไม้ค่ะแล้วก็ ร็บมือนางค่ะนิดๆหน่อยๆผสมกันไปค่ะน,นี้เอาด้วยก็หาอะไรกินเก็บเอามาตำรวมกันนี่แหละค่ะของในตู้เย็นมีอะไรก็ใส่ใส่ไปค่ะกินพอให้อิ่มเมื่อเย็นค่อยว่ากันใหม่นะพูดเสร็จแล้วก็สวบเลยค่ะหิวค่ะวันหยุดนะคะเราไม่ได้ไปไหนจะอยู่บ้านทำงานบ้านเสร็จก็มาตำขนมกินกินนะคะ บบมีอีกอย่างเลยในตู้เย็นนะคะมีแต่หน่อไม้นี่แหละกับขนมจีนนะคะตัวผักยานี้นิดหน่อยมาตำใส่กันก็คืออร่อยเหมือนเดิมนะคะกินได้หมดเลยค่ะแต่ถ้าเลือกหิวแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะคะถ้าอิ่มแล้วมากินอีกทีก็หืมรสชาตินี้ไม่ได้เลยนะคะอะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่ไม่รู้ว่าคิดเหมือนกันหรือเปล่าแต่ความรู้สึกว่าถ้าหิวอะค่อยได้ออกเลยค่ะแต่ถ้าวันทํางานก็คือ จะเวทตลาดก่อนขึ้นห้องนะคะก็จะมีของกินหลายอย่างจ้าเป็นยังไงบ้างสําหรับคลิปนี้ถ้าใส่พริกแห้งมีความรู้สึกว่าจะเผ็ดกว่านี้ค่ะแต่ว่าวันนี้ก็คือเลือกใส่พริกอย่างเดียวค่ะก็เลยไม่เผ็ดแต่ก็อร่อยคือเก่าค่ะปกติก็จะมีผักด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้ไม่มีผักเลยค่ะมีแค่ถั่วฝักยาวค่ะที่เหลือจากตำนะคะก็ามากินแกบกันค่ะก็คืออร่อย สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ที่รับชมด้วยนะคะมาค่ะวันนี้ก็มากินตำขนมจีนด้วยกันค่ะหรือจะเรียกว่าตำซุกค่ะถ้าซื้อไว้เยอะก็ได้กินเยอะซื้อไว้น้อยก็ได้กินน้อยค่ะปกติก็จะมีผักด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้ไม่มีผักเลยค่ะมีแค่ถั่วฝักยาวค่ะที่เหลือจากตำนะคะก็าะมากินแก็บกันค่ะก็คือกัน ปกติก็จะมีผักด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้ไม่มีผักเลยค่ะมีแค่ถั่วฝักยาวค่ะที่เหลือจากตำนะคะก็าะามากินเก็บกันค่ะก็คืออารมด้วยก็หาอะไรกินเก็บเอามาตำรวมกันนี่แหละค่ะของในตู้เย็นมีอะไรก็ใส่ใส่ไปค่ะกินพอให้อิ่มเมื่อเย็นค่อยว่ากันใหม่นะคะโบมีอย่างเลยในตู้เย็นนะคะมีแต่หน่อ,อไม้นี่แหละกับขนมจีนนะคะถั่วฝักยาวนิดๆหน่อยๆมาตำใส่กัน ก็คืออร่อยเหมือนเดิมนะคะหรือว่าด้วยความสบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าแซ่บค่ะเวลาหิวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะตอนที่หิวกินอะไรก็อร่อยค่ะถ้าซื้อไว้เยอะก็ได้กินเยอะซื้อไว้น้อยก็ได้กินน้อยค่ะไม่ด้วยก็หาอะไรกินเก็บเอามาตำรวมกันนี่แหละค่ะของในตู้เย็นมีอะไรก็ใส่ใส่ไปค่ะกินพอให้อิ่มเมื่อเย็นค่อยว่ากันใหม่นะคะ พุดเสร็จแล้วก็สวบเลยค่ะหิวค่ะวันหยุดนะคะเราไม่ได้ไปไหนจะอยู่บ้านทำงานบ้านเสร็จก็มาตำขนมจีนกินนะคะถ้าใส่พริกแห้งมีความรู้สึกว่าจะเผ็ดกว่านี้ค่ะแต่ว่าวันนี้ก็คือเลือกใส่พริกอย่างเดียวค่ะก็เลยไม่เผ็ดแต่ก็อร่อยคือเก่าค่ะไม่บ่มีอยังเลยในตู้เย็นนะคะมีแต่หน่อไม้นี่แหละกับขนมจีนนะคะตัวพักยาหนินดๆหน่อยมาตำใส่กัน ก็คืออร่อยเหมือนเดิมนะคะค่ะถ้าซื้อไว้เยอะก็ได้กินเยอะซื้อไว้น้อยก็ได้กินน้อยค่ะไม่ห่อยเหมือนเดิมจ้านี่หิวข้าวค่ะกินได้หมดเลยค่ะแต่ถ้าเลือกหิวแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะคะถ้าอิ่มแล้วมากินอีกทีก็หืมรสชาตินี้ไม่ได้เลยนะคะอะไรประมาณนี้หรือเปล่าด้วยก็หาอะไรกินเก็บเอามาตำรวมกันนี่แหละค่ะของในตู้ยเย็นมีอะไรก็ใส่ใส่ไปค่ะ กินพอให้อิ่มเมื่อเย็นค่อยว่ากันใหม่นะคะไม่ไม่รู้ว่าคิดเหมือนกันหรือเปล่าแต่ความรู้สึกว่าถ้าหิวอะหรือว่าด้วยความอบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าแซ่บค่ะเวลาหิวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะตอนหีวหิวกินอะไรก็อร่อยนะไม่อยากกินเผ็ดอะมั้งวันนี้อารมณ์นึกไม่อยากกินเผ็ดค่ะก็เลยตําแบบไม่เผ็ดเท่าปกติก็จะมีผักด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้ไม่มีผักเลยค่ะมีแค่ถั่วฝักยาวค่ะ ที่เหลือจากตำนะคะก็มากินแกบกันค่ะก็คืออารมณ์สวัสดีค่ะสวัสดพีพี่ที่รับชมด้วยนะคะมาค่ะวันนี้ก็มากินตำขนมจีนด้วยกันค่ะหรือจะเรียกว่าตำซุ้นะพี่ๆทุกคนมาจ้าเป็นคนที่ชอบกินตำอยู่แล้วนะคะแต่ว่าวันนี้ก็คือตำไม่เผ็ดนะคะพี่ๆค่ะรู้สึกว่าไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่กินได้หมดเลยค่ะ แต่ถ้าเลือกหิวแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะคะถ้าอิ่มแล้วมากินอีกทีก็หืมรสชาตินี้ไม่ได้เลยนะคะอะไรประมาณนี้หรือเปล่าหน้าตาก็คือจะแบบแดงเป๊ดอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าวันนี้นี่สีไม่เท่าไหร่ค่ะเนื่องจากไม่เผ็ดค่ะความรู้สึกว่าเผ็ดน้อยค่ะตัวก็ได้นะคะตำดวมมิรก็ได้ค่ะก็จะมี่อไม้ค่ะแล้วก็ริบมือนางค่ะนิดนดหน่อยๆผสมกันไปค่ะอันนี้ เสร็จแล้วก็สวบเลยค่ะหิวค่ะวันหยุดนะคะเราไม่ได้ไปไหนจะอยู่บ้านทํางานบ้านเสร็จก็มาตําขนมจีนกินนะคะค่ะถ้าซื้อวว้เยอะก็ได้กินเยอะซื้อไว้น้อยก็ได้กินน้อยค่ะมีหน้าตาก็คือจะแบบแดงแป๊ดอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าวันนี้นี่สีไม่เท่าไหร่ค่ะเนื่องจากไม่เผ็ดค่ะความรู้สึกว่าเผ็ดน้อยค่ะ ปกติก็จะมีผักด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้ไม่มีผักเลยค่ะมีแค่ถั่วฝักยาวค่ะที่เหลือจากตํำนะคะก็อมากินแก็บกันค่ะก็คืออปกติก็จะมีผักด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้ไม่มีผักเลยค่ะมีแค่ถั <tr ่วฝักยาวค่ะที่เหลือจากตํำนะคะก็อมากินแก็บกันค่ะก็คือไม่อยากกินเผ็ดอะมั้งวันนี้อารมณ์นึกไม่อยากกินเผ็ดค่ะก็เลยตำแบบไม่เผ็ดเท่ารู้ว่าด้วยความซบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะแต่ว่า แซ่บค่ะเวลาหิวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะตอนหิวหิวกินอะไรก็อร่อยค่ะพี่พี่ทุกคนมาจ้าเป็นคนชอบกินตําอยู่แล้วนะคะแต่ว่าวันนี้ก็คือตําไม่เผ็ดนะคะพี่พี่ขารู้สึกว่าไม่ค่อยเผ็ดเท่ารือว่าด้วยความชอบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าแซ่บค่ะเวลาหิวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะตอนหิวหิวกินอะไรก็อร่อยค่ะพี่พี่ทุกคนมาจ้า เป็นคนที่ชอบกินตําอยู่แล้วนะคะแต่ว่าวันนี้ก็คือตําไม่เผ็ดนะคะพี่ๆค่ะรู้สึกว่าไม่ค่อยเผ็ดเท่าไรค่อยได้ออกเลยค่ะแต่ถ้าวันทํางานก็คือจะเวะตลาดก่อนขึ้นห้องนะคะก็จะมีของกินหลายอย่างจ้าเป็นยังไงบ้างสําหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ที่รับชมด้วยนะคะมาค่ะวันนี้ก็มากินตำขนมจีนด้วยกันค่ะหรือจะเรียกว่าตําซุป ูดเสร็จแล้วก็สวบเลยค่ะหิวค่ะวันหยุดนะคะเราไม่ได้ไปไหนจ้าอยู่บ้านทํางานบ้านเสร็จก็มาตาขนมจีนกินนะคะพี่ๆทุกคนมาจ้าเป็นคนชอบกินตําอยู่แล้วนะคะแต่ว่าวันนี้ก็คือตาไม่เผ็ดนะคะพี่ๆค่ะรู้สึกว่าไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่บบมีอีกอย่างเลยในตู้เย็นนะคะมีแต่หนอไม้นี่แหละกับขนมจีนนะคะทั่วผักกานิดๆหน่อยๆมาตำใส่กัน ก็ค oui, pues ืออร่อยเหมือนเดิมนะคะหน้าตาก็คือจะแบบแดงเป๊ดอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าวันนี้นี่สีไม่เท่าไหร่ค่ะเนื่องจากไม่เผ็ดค่ะความรู้สึกว่าเผ็ดน้อยค่ะถ้าใส่พริกแห้งมีความรู้สึกว่าจะเผ็ดกว่านี้ค่ะแต่ว่าวันนี้ก็คือเลือกใส่พริกอย่างเดียวค่ะก็เลยไม่เผ็ดแต่ก็อร่อยคือเกาค่ะไม่ค่ะถ้าซื้อไว้เยอะก็ได้กินเยอะซื้อไว้น้อยก็ได้กินน้อยค่ะกินได้หมดเลยค่ะ แต่ถ้าเลือกหิวแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะคะถ้าอิ่มแล้วมากินอีกทีก็หืมรสชาตินี้ไม่ได้เลยนะคะอะไรประมาณนี้หรือเปล่าถ้าใส่พริกแห้งมีความรู้สึกว่าจะเผ็ดกว่านี้ค่ะแต่ว่าวันนี้ก็คือเลือกใส่พริกอย่างเดียวค่ะก็เลยไม่เผ็ดแต่ก็อร่อยคิกเกาค่ะไม่ค่ะเป็นเป็นอะไรที่แบบง่ายๆค่ะกินง่ายๆแบบนี้ทุกวันนะคะถ้าวันหยุดเราไม่ค่อยจะได้ไปไหนก็คือจะเก็บกินของที่มีในตู้เย็นนั่นแหละค่ะ สีสันก็เลยแบบไม่ดูแบบไม่น่าทานอะไรมั้งแต่ว่าอร่อยนะคะพี่พี่ก็ตาไม่ละเอะียดค่ะดูดิพริกสีแดงแดงคะ่ะถ้าซื้อไว้เยอะก็ได้กินเยอะซื้อไว้น้อยก็ได้กินน้อยคะ่ะไม่ไม่อยากกินเผ็ดอะมัง้งวันนี้อารมณ์นึกไม่อยากกินเผ็ดค่ะก็เลยตําแบบไม่เผ็ดเท่าเลยค่ะถ้าซื้อไว้เยอะก็ได้กิน,นเยอะซื้อไว้น้อยก็ได้กินน้อยค่ะไ<า>ม่ค่ะสีสันก็ <ๆ S 2> จะแบบออกจะจืดแบบไม่ไม่สี แดงเหมือนทุกครั้งนะคะทุกครั้งก็คือจะแบบลดซาพี่พี่ทุกคนมาจ้าเป็นคนที่ชอบกินตําอยู่แล้วนะคะแต่ว่าวันนี้ก็คือตำไม่เผ็ดนะคะพี่พี่ขารู้สึกว่าไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่บบมีอียงเลยในตู้เย็นนะคะมีแต่หนอไม้นี่แหละกับขนมจีนนะคะตัวผักยานิดหน่อยมาตำใส่กันก็คืออร่อยเหมือนเดิมนะคะยเหมือนเดิมจ้านี่หิวข้าวค่ะก็ไม่รู้นะ แต่ต้นหิวนี่ก็คือสวบใส่สวบใส่เลยครับพ,พี่ตักใส่เลยครับวันหยุดเราก็ไม่ได้ออกไปไหนนะคะไม่ได้ไปซื้อกับข้าวนะครับ